เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ อยู่ๆก็จะได้มาอะไรอะ เอ้า เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ก็ได้ เอาใหม่เอาใหม่ เสาร์อาทิตย์นี้เนาะ มา Chonburi กันค่ะ ก็ตั้งใจกันว่าจะมาปั่นตอนเย็นวันนี้นะคะ คือพรุ่งนี้เช้าก็มีปั่นด้วยเหมือนกันนะคะ ก็กะว่าจะไปปั่นแบบ สวยๆก่อนตอนเย็นไม่ใช่หรอกสวยกินอ่ะปั่นกิน แล้วก็พรุ่งนี้ก็คือปั่นเอาระยะกันสักหน่อยก็ออกแต่เช้าหน่อยนะคะ จริงๆแล้วแบบมีร้านที่ Chonburi list ไว้เต็มไปหมดเลยว่าจะไปกินไปลอง ก็ คิดว่าจะเก็บให้ได้มากที่สุด เพราะมันมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ <laughs> ดีเลย ตกแล้วฝน
One step forward and another back.
ตอนนี้ใกล้จะถึงร้านแรกแล้วนะคะ ที่เรากำลังจะอยากไปลองทานนั่นก็คือร้านป้าอ่อน ร้านป้าอ่อน ซอยก๊วน เป็นร้านอาหารทะเลแบบตามสั่งอะน่าจะแบบอร่อยตามคนพื้นที่ จริงๆดูในรูปแล้วแบบดูดีมากเลย จะต้องไปลองให้ได้ ร้านเขาเปิดตั้งแต่เช้าแหละ แล้วเขาบอกว่าปกติก็คือปิดบ่ายสอง ก็หวังว่าจะได้ไป ทดสอบทดลองกิน มีอาหารทะเลแล้วก็พวกกั้งกุ้งด้วย ถึงมาหนึ่งกิโลเจ็ดนาที ข้างหน้านี่ก็คือติดไฟแดง โอเคถึงแล้วนะคะ ก็ อยู่ตรงหน้าศาลเจ้าเลยอ่ะ คือที่จอดรถจะแบบว่ามีน้อยนิดนึง แต่ว่าก็ได้คนเยอะมาก พี่ต่อคิวยังไงเอ่ย
อ่ะเอาเมนูไปดูครับแล้วรอฝั่งนู้นก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปหานะ
อ๋อ โอเคค่ะ เขาบอกให้ไปเอาเมนูอะค่ะ แล้วก็มาดูก่อนเดี๋ยวเขาเดินมาหา ค่ะ
กะเพราปูราดข้าวครับ
คนเยอะ
ใส่ถุงเนาะ ติดรับออเดอร์บ่ายสองครับ ถึงนี่ก่อน อ่าทำเลยแกรออยู่ นี่หลอดครับ
อร่อยดีนะเนี่ยส้มเค็มๆ คือตอนนี้เห็นจานของโต๊ะอื่นรู้สึกว่าแบบทำไมจานน้อยจังกลัวจะกินไม่พอ <laughs> แต่นึกขึ้นได้โอ้เรามีอีกหลายร้าน เดี๋ยวค่อยไปกินร้านอื่นกันเนาะ ได้โต๊ะเสร็จก็ฝนตกเลยอะค่ะ ตอนนี้ฝนตกแล้ว อาหารยังไม่ได้ เดี๋ยวรออีกสักพัก ตามให้เรียกตัวจิ้ม หนึ่งสองสาม
คุณหมีเชิญเลย กี่คนครับสามคนนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจดให้นะครับ
อืม โอ้ใหญ่มากเลยอะ ขอดูปลาหมึกหน่อยค่ะ อือหือ <laughs> หมึกกระเด้งกลับมา มีปลาด้วยใช่ไหม อืม ดูสดเนาะ โอ้ น่ากิน ต้มยำ กุ้งใหญ่มาก โอ้ ใหญ่มาก อืม อืม กุ้งสดเนาะ หมด หมด
ห้าคนเอาเมนูดูก่อนครับ
หอมรัญจวนขนมไทยต้นตำรับอยู่จังหวัด Chonburi
One step forward and another back. I would never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you're looking like that. Closer, closer, I'ma get closer to
โอ้โห ว้าย ขนมเยอะจังเลย มีขนมไทยฝั่งนี้ด้วย โอ้ข้างในนู้นน่ะเป็นที่ทำเลยอะ เขากำลังทำขนมกันอยู่ ขนมเนี่ยก็คือเราเราเลือกอะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ชำระเงินเสร็จปุ๊บเราก็เดี๋ยวมาเสิร์ฟให้
โอเคได้ค่ะ ก็คือเดี๋ยว
แต่ตอนนี้ขนมตรงด้านนั้นอาจจะเหลือน้อยแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเอาเป็นแบบเยอะๆแน่นๆจะไม่เกินเที่ยง เพราะคนจะเยอะค่ะช่วงเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
โซนนั้นก็จะมีแค่เสาร์อาทิตย์
โอเคค่ะ ใครเอาฟักทองมาอยู่ตรง ของมันหงายท้อง แล้วก็อันนี้มันม่วงนะ เออ อันนี้อ่ะ อ่ะ อุ้ย ใครทำเขาติดขนาดนี้ ไม่ได้ค่ะ เราช่วยเขาไม่ได้ นี่กล่องซื้อเกินสามร้อยได้ ได้ฟรีตั๋วหนังหนึ่งใบจ้า ยังมาเติมมันมีสองอัน
อีกสอง
เอาอีก
อ๋อ เฮ้ยเอาอันนี้ด้วยอ่ะ นี่ไงกิน
มาแล้วร้านหอมลำลำจวนเนาะ เมื่อกี้นะก็สั่งเยอะอยู่ แต่ว่า ไม่ไม่ไม่คิดว่ามันจะเยอะ ก็สั่งกาแฟมาแล้วก็สั่งขนมหวานมา แล้วก็สั่งขนมไทยด้วย ซึ่งขนมไทยเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อกี้มันอยู่ในกล่องอะนะไม่คิดว่ามันจะออกมา มันจะเป็นแบบนี้ <laughs> อันนี้เป็นแบบข้าวเหนียวหน้าอะไรเงี้ย อันนี้ก็มีแบบ ข้าวเหนียวสังขยาก็ได้ แล้วก็มาเป็นแบบ เอออันนี้นะคะ เป็นขนมปลากริม ปลากิมเผือก ดูน่ากินมากเลยอะ เนี่ย ปลากิมเผือกก็มีถาดเป็น กระต๊อบแบบนี้นะ อืม มาชิมกันดีกว่า อร่อยดีอ่ะ
อืม ไม่หวานเนาะ
เหมือนบัวลอยเผือกเลย
อืม
แต่แบบว่ามันเป็นปลากิมเพราะว่า มันเคลือบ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 แป้งอ่ะ เพราะว่ากะทิเขาหอมเนี่ย อืม อร่อย
ที่ช่องม่วงก็ไม่มี
อืม
น้องกำลังปั้น
มาดูข้าวเหนียวถั่วดำ
จนนึกว่าน้องกำลังป้าย
อืม ดีนะถั่วเขาไม่เละด้วยอะถั่วเขาเป็นแบบเม็ดๆเลยแล้วก็กรุบๆอร่อย ไม่ใช่ว่าถั่วไม่สุกนะอันนี้เรามาลองเป็น
ใช่ค่ะพอนำไปชำระ
โอ้โหช้อนเขาใหญ่อยู่นะมันจะควรจะ เราควรจะใส่จานนี้ อืมเป็นหน้าปลา อร่อยอ่ะ มันอร่อยยังไงไม่รู้อ่ะปกติก็ไม่ค่อยกินหน้าปลานะ กินเป็นหน้าเดียวหน้าสังขยา อืม ดี ก็จะเป็นไอ้ขนม สวยๆนี่นะคะอุ๊ย เขาเรียกขนมอะไรนะอันนี้ ต้องมีใบ น่าจะเป็น ช่อผกากรองหนึ่งดอก มันต้องทำอย่างนี้จริงๆเหรอวะ มันถึงจะชัดอะชัดไหมเนี่ย ช่อผกากรองนะคะ ลองชิมดู อืม หอมค่ะ มันก็คือแบบ ถั่วด้านใน น่าจะทำยากเนาะ ต่อไปเราก็จะมารับทานทองเอก
นี่
ก็เห็นที่พี่สั่งเอาไว้นึกว่าสั่งเผื่อก็เลย
ทองเอก
ก็นี่ไงเผื่ออะไร
รีบมา
เอายังไงอ่ะเอา
น้องมิ้งกินอะไรคะอันนั้นนะคะ
ที่จริงแก
ไม่โอ้ย
แก
พี่กองถ่ายรูปบอกน้องกองด้วย
แกแกเตรียม คนที่
ช่อม่วงหรือเปล่าคะ
นะ ดูซิป้ายคืออะไร
ขนมลืมกลืน
น้องว่าข้างในมันจะต้องเป็น
ถั่วเหลือง
อ่ะถั่วเหลืองเหรอคะ
ใช่ป่ะ
ถั่วเหลืองบ
เหมือนเป็นปลา
อ๋อไม่รู้อ่ะ
เป็นปลาเหรอคะ
ไม่รู้
อ่าน้องมิ้มลอง
ข้าวเหนียว
มะพร้าวไม่ใช่ปลา
ไส้ของขนมใส่ไส้
ขนมถ้วยกับ
อืม
เดี๋ยวทำไมปลาแห้งถึงแยกออกมาอย่างนั้นล่ะ
ของพี่รวมไหมนี่
ทำไมของพี่รวม
อืม
นั่นสิอันนั้นเป็นกระทงเหรอมั้ง
มันคือไส้ของ
สั่งน้อย อือหือ <laughs>
นึกว่าเบียร์
ทีมอูดอูด พี เอ็น
One step forward and another back. I will never try to fool you. I'm one heartbeat away from going mad.
ปัญหาคือลมเนี่ยแหละ
Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again.
โอ้ต้องทางนั้น ดูลม
Girl,
นี่โทรศัพท์จะปลิว
I need you. How many times do I want you? 'Cause we could be so complete. Baby, I'll never want anyone new.
เพราะ
I was on the bed and you undressed.
โอ้โหสุดๆ อ่ะ
Baby, when I pulled you in and felt your breath, then I knew the girl I need you. Smiling like that, I could never resist it.
สั่งมา กลาง
Smiling like that, I could never resist it.
ๆนี่แต่ไปนอนสบายเลยนะ
Smiling like that, I could never resist it. Every moment is another chance. Loving you is all I wanted.
แล้วไป Bangphra ก็เปียก
I'm wide open for a love affair.
ทางมันแบบเข้าไปใต้ร่มไม้มัน น้ำ
Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me,
ไอ้ห่าเดี๋ยวมันเป็นวิดีโอ
hooked on you once again. Damn.
สิบเอ็ดโมงถ้าเราถ่ายอย่างนี้ตลอดนะสิบเอ็ดโมงครึ่งเราไปถึงบ้าน
Many times I
ก็ตัดระยะสิ
could be so แน่ Smiling like that, I never resist it. Smiling like that, never resist it. Smiling like that, I can never resist it. Smiling like that, I can never resist it. Girl, I need you. How many times I want you? 'Cause we could be so complete.
โอ้อัดวิดีโอ
Baby, I'll never want anyone new. I was on the bed and you undressed. Baby, when I pulled you in and felt your breath, then I knew the girl I need you. Smiling like that, I could never resist it. I need you, baby. I need you, baby. Oh. I was on the bed and you
ดังเลยนะ
แต่มันมันแบบ
undressed. Baby, when I pulled you in and
คนแบบ เลยอ่ะ
โอ้โหอย่าง
felt your breath, then I knew the
นี้เลย
เดินมาได้นะใส่เสื้อเดิม
girl I need you. Smiling like that, I Could never resist it. One step forward and another back. I will never try to fool ya.
เอาไปยืนตรง กลางอะสวยดี
I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you're looking like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Girl, I need you. How many times I wanna yell? 'Cause we could be so complete.
แมว
Baby, when I pulled you in and felt your breath, then I knew the girl I need you.
แหม ไอ้ยา
Smiling like that, I could never resist it. Every moment is another chance. Loving you is all I wanted. I'm wide open for a love affair.
ปั่นเขาใช้ขาไม่ใช่ แขน
Girl, when you're looking like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again.
เอ้าจริงเหรอ
Damn.
ปั่นกันได้
Girl, I need you. How many times I wanna yell?
แต่จะเห็นบอกไปนะ
'Cause we could be so complete.
โดนหลอกแล้ว
Baby, I'll never want anyone new. I was on the bed when you undressed. Baby, when I pulled you in and felt your breath, then I knew the girl I need you. Smiling like that, I could never resist it.
ใช่
Smiling like that, I could never resist it.
สามร้อยกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ข้างหน้าเมื่อกี้ดีกว่า
Smiling like that, I could never
นี่ไม่ใช่ตรงนี้บอกว่าถึงแล้ว นี่นี่ไปทำคอนเทนต์ตรงนี้ก่อนไปเนี่ยไอ้ข้างหน้าประตูเนี่ยทางเข้าเนี่ย
I can never resist it. Smiling like that, I can never resist it. Girl, I need you. How many times I wanna yell? 'Cause we could be so complete. Baby, I'll never want anyone
ถึงแล้ว
ก็สวิตช์อยู่นะสวิตช์
new. I was on the bed
สวิตเลยสวิตสวิตอะไร
Baby, when I pulled you in and felt your breath, then I knew the girl I need you. Smiling like that, I could never resist it.
นี่มีกระปุกหนึ่ง
I need you, baby. I need you, baby. Oh.
ดูหลังแต่ละคน
I was on the bed and you undressed. Baby, when I pulled you in and felt your breath, then I knew the girl I need you. Smiling like that, I could never resist it.
แต่นี่พอเอาเอากระเป๋าหลังออกผอมเลยนะ
โอ้โห ว้าว นักนักกอล์ฟจำ คาเฟ่ที่แชร์เคยถ่ายรูปส่งมาให้ดูได้ไหม
เหรอ
อยู่แถวหลังบาร์